คิดถึงเบฟนะคะ
เธอเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากไหนเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาวดวงใด
สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมเต้ KamiOshiSmile จากคลิปที่แล้ว 7 คนที่มีคนดูเยอะที่สุดใน TikTok ของ BNK48 วันนี้ก็มาถึงวงของน้องสาวอย่าง CGM48 กันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย อันดับ 7 ไข่หวานยอดคนดู 33.1 ล้านวิวนะฮะ ก็คนแรกก็เซอร์ไพรส์หลายๆ คนเลยนะครับสำหรับน้องไข่หวานเนี่ยก็คือโอชิผมเองนี่แหละครับ นิดนึงนะนิดนึง ก็ใน TikTok ของน้องเนี่ยก็น้องก็จะเป็นคนที่ตามเทรน TikTok เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเต้น cover การทำท่าทางต่างๆ หรือ cover เสียงตลกตลกอะไรเงี้ยก็มีให้เห็น แล้วก็คลิปส่วนใหญ่ของไข่หวานเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบตลกตลกในไลฟ์เยอะมากนะบวกกับการมาไลฟ์ของน้องเนี่ยก็จะมาแบบลุคที่สวย fierce แซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นบ่อยๆนะแฟนคลับก็เลยแบบว่าชอบอะไรแนวเนี้ยก็เลยเอาตัดมาลงใน TikTok กันนะฮะซึ่งไข่หวานเนี่ยก็เหมือนพวกเราเลยครับแอบเนียนเป็นแฟนคลับที่แบบชอบเอาเรื่อง แฟนคลับเนี่ยอย่างเช่นน้องส่องทวิตอะไรเงี้ยก็อ่านอะไรเงี้ยเอ้ย คนนี้นะคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยก็ทำให้คน ตัดคลิปน้องช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็น้องดูคลิป react จากที่แฟนคลับส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการใกล้ชิดแฟนคลับโดยที่ เราสามารถเห็นน้อง take care ใส่ใจได้โดยที่เราไม่ต้องไปจับมือเลยนะฮะก็ใครที่อยากจะสัมผัส moment แบบนี้ก็สามารถไปกดติดตามน้องได้นะฮะในช่วงน้องไลฟ์ก็ไปดูได้นะฮะก็ถือว่าไข่หวานเนี่ยเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ใน TikTok ก็ว่าได้เลยนะไปอันดับต่อไปดีกว่า อันดับที่ 6 ก็คือมีนยอดวิว 32.4 ล้านวิวนะฮะก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับผมเลยก็คือน้องเนี่ยเป็นคนที่ผมติดตามอยู่แล้วไม่คิดว่าน้องเนี่ยจะมีคนดูเยอะอะไรขนาดนี้เลยนะใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเท่าที่ผมไปดูมาคือคลิปของน้องมีนเนี่ยก็จะเป็นแนวให้คำปรึกษาเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นอกหักหรือการแสดงความคิดเห็นเรื่องการบูลลี่คนอื่นไม่ควรทำอะไรทำใส่คนอื่นอย่างนั้น หรือจะเป็นแนวที่แสดงความคิดเห็นทัศนคติอะไรต่างๆ ซึ่งก็ไปอยู่ใน TikTok จะเยอะเลยนะใครที่อยากดูก็สามารถไปดูได้นะฮะเป็นแนวนี้เยอะอยู่ใน TikTok เลยนะฮะสำหรับมีนะคือจะเป็นแนวตามเทรนเหมือนกันนะ ถ้าไปดู TikTok ทาง Official ลงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ในไลฟ์เงี้ยน้องก็จะทำท่าตามเทรนต่างๆใน TikTok เยอะมากเลยนะก็เรียกว่าขยันตกขยันทำให้แฟนคลับไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็น่าติดตามดูนะฮะก็ใครที่ชอบน้องมีนก็สามารถดูได้นะมีหลายคอนเทนต์หลายแนวเลยนะไม่ว่าจะเป็นเต้น cover ทำเสียงเพลงทำท่าตลกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันได้นะฮะไปอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่า อันดับที่ 5 ก็คือคันนิ้งนั่นเอง ยอดวิว 39.7 ล้านวิวนะฮะน้องที่มาในอันดับที่ 5 นะฮะก็คืออย่างคะนิ้งเนี่ยใน TikTok ก็คือเท่าที่ผมเลื่อนผ่านดูเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวเต้นเพลงญี่ปุ่นทำท่าน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยตลกเท่ๆบางเวลาก็มีนะฮะเพราะด้วยลุคน้องเนี่ยก็คือหลากหลายแนวหลายสไตล์มากนะฮะคลิปก็จะมีหลากแนวมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับทำมาให้น้องในแท็กหรือจะเป็นเจ้าตัวที่ลงในแท็กก็มีไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ดูอบอุ่นคอยปลอบเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยตอนดูไลฟ์ก็มีเรื่องพูดเรื่องตลกที่แบบด้วยความที่น้องคือไม่รู้กับสิ่งนี้มันก็จะดูโกโก้มันก็จะดูน่ารักตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะและคลิปส่วนใหญ่ของน้องที่ผมเจอลองมาก็คือเป็นการจิ้นเรือของน้องนะฮะก็คือช่วงนี้เขามาแรงมากนะสำหรับเรือคันนิ้งก็คือคามิงนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่น่าพูดถึงนะใน TikTok ซึ่งเลื่อนผ่านก็จะมีเยอะนะคู่จิ้นคันนิ้งกับมามิงในกลายเป็นคามิงอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่ชอบสไตล์คันนิ้งก็ไปสามารถดูในแท็ก TikTok น้องได้ช่วยปั่นวิวได้นะฮะน้องจะได้เป็นที่รู้จักคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไปอันดับที่ 4 กันเลยดีกว่า อันดับที่ 4 นีนี่ยอดวิว 45 ล้านวิวนะฮะก็นีนี่มาเป็นอันดับ 4 ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะว่าในบรรดา CGM เนี่ยนีนี่คือเป็นคนที่เล่น TikTok ตามเทรนด์ตลอดเวลาขยันทำขยัน cover ต่างๆให้แฟนคลับเนี่ยไม่เบื่อซึ่งน้องก็อยากให้แฟนคลับไม่เบื่อจำน้องได้ไม่ได้หายหน้าหายตาไปนะแถมมีลุคน่ารักสวยๆแซ่บๆหล่อหลายสไตล์ ให้ทุกคนนะไปตกตามกันนะก็ใครที่ชอบแนวแบบนีนี่แนวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ไปสามารถติดตามได้นะน้องนีนี่นะ ไปอันดับที่ 3 เลยดีกว่าอันดับที่ 3 ก็คือ ซิต้า46 ล้านวิวนะฮะก็มาด้วยอันดับที่ 3 นะฮะน้องก็คือมีความน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นไทยอย่างเงี้ยมีความน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นกึ่งไทยอะไรอย่างเงี้ย ไทยของซิตาเนี่ยก็คือเป็นไทยที่คนไทยหนุ่มไทย จะชอบกันมากนะเพราะว่าน้องอ่ะตัวไม่เล็กเกินไปไม่สูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใส่อะไรก็สวยอะไรเงี้ยหุ่นน้องสวยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นไทยที่คนไทยชอบนะฮะและน้องเนี่ยจะออกมาเล่นคลิปสไตล์น่ารักสดใสคาวาอี้ญี่ปุ่นนิดๆนะฮะก็เป็นคลิปอะไรที่ดูแล้ว ตกหรือความน่ารักนี้ ผู้ชายเนี่ยชอบแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกคลิปแนวอีกแนวหนึ่งก็คือการแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ต่างๆการแสดงความคิดเห็น LGBTQ+ นะฮะหรือการแสดงทัศนคติของน้องเองเนี่ยซึ่งที่น้องออกมาพูดเนี่ยก็คือน้องเคยเจอมาแล้วกับตัวหลายๆอย่างนะซึ่งอยากให้คำปรึกษากับคนที่มาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องก็ไปเจอมากับตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่ชอบแนวแบบว่าตกคนด้วยทัศนคติอะไรก็สามารถไปตามดูน้องในแท็กสิตา CGM48 ใน TikTok ได้นะมีเยอะมากเลยนะก็ใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็สามารถไปติดตามน้องได้นะฮะทุกช่องทางเลยไปอันดับที่2กันเลยดีกว่าอันดับที่2ทุกคนเซอร์ไพรส์แน่นอนนั่นก็คือ Angel 70 ล้านวิวนะฮะโอ้โดดมาจากอันดับ3อย่างสิตาถึง24ล้านวิวเลยนะโอ้โหซึ่งมันเยอะมากเลยนะฮะก็อย่าง Angel เนี่ยคืออันดับเนี้ยไม่คิดมาฝันมาก่อนเลยซึ่งผมว่าเจิ้นเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากเลยนะทำให้ TikTok ยอดคนดูเยอะขนาดเนี้ย ก็คือใน TikTok เนี่ยเจิ้นก็จะเป็นแนวโกโก้จากไลฟ์ของน้องที่เผลอพูดอะไรตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
พี่ยศเขียนยังไง
โหเจิ้น
พี่เขียนให้หน่อยเดี๋ยวนี้ โอ้
สอสารา
จบกันสิเจ คอควายแล้วก็มีหาง
อ๋อ
นึกว่า
โอ้ กลับไปเรียนใหม่เลย
แล้วก็ลองมาก็จะเป็นคลิปแนวจิ้นเรือฟอร์เจินเขาส่วนใหญ่นะฮะก็มีความน่ารักตลกมากมายใน TikTok อะไรเงี้ยเรือนี้ก็จะมีจากในไลฟ์ส่วนตัวของน้องเองหรือจะเป็นการไลฟ์รวมกันก็จะมีแนว moment ฟอร์เจินให้เห็นนะซึ่งเจิ้นก็จะเป็นแนวห่วงฟอร์จูนซะส่วนใหญ่นะเห็นห่วงออกหน้าออกตาอะไรกันเลยใครที่ชอบ แนวจิ้นเรือคู่นี้ moment น่ารักน่ารักก็สามารถไปติดตามน้องเจิ้นได้นะ ไปอันดับที่1กันเลยดีกว่า คุณเดาได้หรือเปล่าว่าคนนี้คือใครคนนั้นก็คือฟอร์จูนยอดวิว 83.7 ล้านวิวนะฮะต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยอย่างฟอร์จูนเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เกินคาดจริงๆนะฮะน้องมาในลุคเท่ๆหล่อๆหลัวๆสไตล์ครูอะไรเงี้ยให้คนได้ตกกันไปนะสาวๆก็จะชอบแนวนี้อะไรเงี้ยซึ่งคลิปที่เจอใน TikTok ส่วนใหญ่นะจะเป็นแนว กรความรักที่แฟนคลับตัดมาหรือไม่ก็เป็นการพูดคำคมตลกอะไรอย่างเงี้ยแนวแบบ ตลกอ่ะ
ข้างนอกกระแดดมันแรงไงค่ะ แต่ถ้าหนูอยากจะอ้อนพี่แทน โดยไม่ก็ต้องสีผิวจะแทน แต่กลัวว่าจะรักพี่แทน อันนี้พี่กังวลใจจังเลยอะค่ะ
หรือไม่ก็ เล่นกับแฟนคลับอ้อนแฟนคลับงอนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักดูหลายสไตล์ดีนะฮะแล้วก็จะเป็นคลิปใน TikTok ก็จะมีอีกแนวหนึ่งก็คือแนวเต้น cover ร้องเพลงเล่นดนตรีเรียกว่าครบคอนเทนต์เรื่อง entertain เลยนะฮะ สำหรับ Fortune นะฮะทำให้แฟนคลับเนี่ยไม่เบื่อกันนะฮะก็ใครที่ชอบแนวร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Fortune ก็ร้องเพลงเพราะนะผมก็ชอบไปฟังน้องร้องเพลงแต่ผมไม่ค่อยได้ดูไลฟ์น้องนะถึงผมจะโอชิน้องแต่แบบเราก็โอชิเยอะใช่ป่ะเราก็ไม่ได้ตามดูทุกไลฟ์หรือทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็จะมาตัดลงเงี้ยซึ่งแฟนคลับมาตัดลงก็จะเป็นแนวเพลงหรือเต้นอะไรเงี้ยซึ่งผมอะฟังน้องร้องเพลงก็เรียกว่าโอ้เคลิ้มเพราะมากหรือจะเป็นเล่นดนตรีเปียโนเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยเรียกว่าโอ้โหครบเครื่องนะฮะหรือจะเป็นการเต้นซึ่งลายเต้นของ Fortune เนี่ยคือแข็งแรงมากคือ ใครดูก็ต้องชอบอ่ะใครที่ชอบแนวแบบครบเครื่อง ไม่เบื่อตลกเท่มีความสวยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปสามารถติดตามน้อง Fortune ได้นะรับรองคุณจะไม่เบื่อเลยนะก็จบไปแล้วนะกับคลิป 7 อันดับคนดูเยอะที่สุดใน TikTok ของ CGM48 นะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครให้อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแฮชแท็กTikTok อีกนะไม่ว่าจะเป็นเรือของ BNK เรือของ CGM อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะก็จะเอามาทำให้ได้ดูกันรับชมกันนะก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
Three.
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกันคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองใช่ไหมแล้วที่เธอกอดอุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริง หรือฉันคิดไปเอง